สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้เป็นช่วงรู้แล้วไม่เป็นไร แต่ฟังเอาไว้ก็เพลินๆดีนะ กับเรื่องราวที่เกี่ยวกับรูปบุคคลบนธนบัตรของประเทศญี่ปุ่น จากที่ผมได้เคยทำคลิป เล่าเรื่องราวประวัติบุคคลที่อยู่บนธนบัตรของประเทศญี่ปุ่นกันไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตได้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมักจะนำรูปภาพบุคคลที่ทำคุณประโยชน์หรือสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศขึ้นมาอยู่บนธนบัตร แต่จะไม่นำรูปขององค์สมเด็จพระจักรพรรดิขึ้นมาอยู่บนธนบัตรเลยสักใบเดียว นั่นเป็นเพราะอะไร ผมจะเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ ที่ทางรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นนั้นไม่นำรูปภาพขององค์จักรพรรดิขึ้นมาอยู่บนธนบัตร ก็เป็นเพราะว่าความเชื่อของคนญี่ปุ่นตั้งแต่ในสมัยโบราณนั้น องค์สมเด็จพระจักรพรรดิของเขาเป็นตัวแทนสมมุติเทพ ส่วนการใช้เงินนั้นเป็นเรื่องของมนุษย์ที่มีกิเลส อีกทั้งการใช้เงินหรือธนบัตรมีการนำเอาไปใช้ทำเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี ถ้าหากมีการนำธนบัตรที่มีรูปขององค์พระจักรพรรดินำไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ผิดกฎหมาย องค์พระจักรพรรดิก็จะแปดเปื้อนมลทินเหล่านั้นไปด้วย ทางรัฐบาลญี่ปุ่นจึงตัดสินใจนำเอารูปบุคคลธรรมดาขึ้นมาอยู่บนธนบัตรเสียมากกว่า โดยมีเกณฑ์การคัดเลือกนำเอาภาพบุคคลเหล่านั้นด้วยกันอยู่ 4 ข้อดังต่อไปนี้ครับ 1. จะต้องเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์และสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศหรือโลกใบนี้ 2. ต้องเป็นผู้มีบทบาททางด้านสังคมและวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น 3. ใบหน้าของบุคคลนั้นจะต้องถูกต้องชัดเจนไม่ผิดไปจากตัวจริง หมายถึงว่าถ้าเป็นบุคคลเก่าแก่ที่มีแต่รูปวาด ไม่ใช่ภาพถ่ายที่มีหลักฐานการบันทึกเอาไว้ที่ชัดเจน ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกนะครับ 4. เป็นบุคคลที่มีใบหน้ามีเอกลักษณ์ และการนำภาพบุคคลเหล่านี้ขึ้นมาอยู่บนธนบัตรนั้น ก็ถือว่าเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับตัวบุคคลนั้นๆ และยังทำให้ชาวญี่ปุ่นได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่บุคคลเหล่านั้นได้ทำเอาไว้กับประเทศอีกด้วยครับ แต่ก็เคยมีบุคคลท่านหนึ่งที่เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ขององค์พระจักรพรรดิได้ถูกนำรูปภาพขึ้นมาอยู่บนธนบัตรอยู่เหมือนกันนะครับ คนท่านนั้นก็คือเจ้าชายไทชิโชโตกุ เจ้าชายท่านนี้มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการทำนุบำรุงพุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่น ในช่วงคริสตศักราช 594 รูปของเจ้าชายไทชิโชโตกุนั้นถูกใช้อยู่บนธนบัตร 100 เยน 1,000 เยน 5,000 เยน 10,000 เยน ในช่วงระหว่างปีคริสตศักราช 1950 ถึงปีคริสตศักราช 1984 ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นการใช้รูปบุคคลธรรมดา ตามเกณฑ์การคัดเลือกที่ผมได้เล่าเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในตอนต้นคลิปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในคลิปนี้ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ แต่หลายๆท่านอาจจะทราบกันมาก่อนแล้ว ถ้าหากใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็บอกกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากเป็นคุณผู้ชมที่เพิ่งกดเข้ามารับชมใหม่ แต่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวชีวประวัติบุคคลต่างๆที่อยู่บนธนบัตรของประเทศญี่ปุ่น ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวมีสาระในช่วงรู้แล้วไม่เป็นไร แต่ฟังเอาไว้ก็เพลินๆดีนะ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมตอนใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ